กราบสวัสดีพี่น้องป้องปาย FC ทั้งช่องบ่าวภูมิ Official เนาะหวยลาวพัฒนาก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันคือมาออกจับแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยน่าเสียดายเนาะพี่น้อง นี่นะพี่น้องมันออกก็เนาะ989284พอว่าพี่น้อง โอ้ย989284บาทนี้บ่าวภูมิให้เด่นนะพี่น้องนี่เนาะเด่น4มาแต่4เนาะพี่น้องเนาะ47 74 74ออก84พี่น้อง เนี่ยแต้มเดียวเนาะนี่เนาะ สำหรับนี่เนาะแต้มเดียวพี่น้องโอ้ยน่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ บาทนี้อีก อันนี้ชุดสรุปเนาะพี่น้องเนาะชุดเด่นบาทนี้เนี่ย26แต่ว่ามันออก92ข้างล่างพี่น้องชุดนี้ก็มาพี่น้องแต่ว่าตัวเด่นเนาะนี่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ26เพิ่นว่า โอ้ยพี่น้องเสียดายเนาะพี่น้องเนาะนี่92เพิ่นว่าข้างล่างพี่น้องมาจากตัวเด่นเนาะแต่ว่าจับคู่เป็น26ถ้าคนซื้อเป็นก็ไปกลับหัวเนาะพี่น้องเนาะ266 26แล้วก็92เนาะพี่น้องเนาะ62 92เนาะเลข6กับเลข6ตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเสียดายเนาะพี่น้องเนาะเอา กลับมาตามกันต่อของงวดวันที่14บาทนี้เนาะพี่น้องเนาะตามกันต่อ รุดก็คือรุดเนาะพี่น้อง มาแต่ตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้อง งวดวันที่14เด้อบาทนี้พี่น้องเอ้ย เฮาก็มาตามกันต่อเนาะเอาชุดเต็มไปก่อนเนาะพี่น้อง ชุดเต็มไปก่อนเนาะพี่น้อง ชุดสรุปเดี๋ยวผู้อื่นมาพุ่มจากที่สรุปให้เนาะสำหรับมื้อนี้เอาชุดเต็มไปก่อน ชุดเต็มเนาะพี่น้องเนาะชุดเต็ม ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยฝนตกเลยพี่น้องสมุทรปราการฝนตกอย่างแห้งเลยพี่น้องเอ้ย ทำงานไปนำเนาะก็มาทำคำนวณหวยไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เสียงฝนอาจสิดังให้เด้อพี่น้องเด้อ เสียงฝนมันตกเนาะอาจสิดังแน่พี่น้อง เสียงฝนเนาะเสียงฝนมันตกเนาะพี่น้องเนาะฝน มันก็ดังเลยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาแต่ตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะบ่าวให้เด่นเนาะ3 4 6 7เนาะมันมาแต่4เนาะ บาดนี้เด่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับงวดวันพุธเนาะ ลาวพัฒนางวดวันพุธเนาะพี่น้อง เด่นเด้อพี่น้องเด้อเด่นเด้อ เด่นบ่าวให้เด่น2เด่น2กับ4เนาะงวดวันพุธนี่เนาะเด่น2กับ4เด้อพี่น้องเด้อ เด่น2กับ4เนาะ อันนี้ชุด3โตเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับชุด3โตเนาะ <coughs> 420แล้วก็422เด้อพี่น้องเด้อชุด3โตนี่เนาะ เนี่ยสำหรับชุด3โตเนาะ420แล้วก็422เนาะ บาทเฮาก็มาจับคู่เลยพี่น้องบาทนี้ จับคู่เนาะพี่น้องเนาะ จับคู่เนาะพี่น้องเนาะมีหยังไงพี่น้อง ลัก2ก่อนเนาะพี่น้อง22 24 26อ้าวนี่เนาะสำหรับลัก2เนาะ22 24 26 28เนาะ เนี่ย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่เนาะสำหรับลัก2เนาะบัดนี้ลัก4เด้อพี่น้องเด้อฝนตกพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะฝนมันตกเนาะ ฝนตกพี่น้อง บาดนี้ลัก4เนาะพี่น้องเนาะ40 46พี่น้อง48เผื่อมันมาอีกก็เป็นได้เด้อพี่น้องเด้อเอาไว้นำก็ดีเนาะพี่น้อง48 40 46 48พอ42มันมีแล้วเนาะนี่42 24เนาะ บาดนี้ยังเหลืออีกตัวหนึ่งเขาจะยังใส่ดีพี่น้อง48มีแล้วเนาะ งวดวันที่ ใส่49ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะใส่49แถมเนาะอันนี้คือตัวแถมเนาะพี่น้อง สำหรับงวดวันที่14เดือนสิงหาคมเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เด่นที่4เด้อพี่น้องเด้อนี่เบ้าให้เด่น4เนาะ เนี่ยเด่น2คือรองเนาะเด่นคือ4เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ชุด4โตเนาะเอ้ยชุด3โตเนาะ420นะเนี่ย ชุด3โตกับ420 422เนาะ อันนี้ชุดสามโต ชุดสี่โตเนาะ ชุดสามโตเนาะ ชุดสี่โตบ่มีเนาะพี่น้อง โอ้ย เป็นตาเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะเนาะ 474 ออก 84 พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ แต้มเดียวพี่น้องเอ้ย บ่าวให้ตัวนิ่นมันก็ 4 อยู่ แต่ว่ามัน เนี่ย 26 62 ออก 92 พี่น้อง สำหรับล่างเนาะ 26 ออก 92 พี่น้องเอ้ย น่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า เนี่ย สำหรับคลิป สำหรับงวดวันที่ 14 เดือนสิงหาเนาะ เด่น 2 กับ 4 เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ่าวเน้นให้ 4 เนาะ 40 46 48 49 เนาะ 9 ตัวแถมเด้อพี่น้อง อันนี้ชุดสามตัวเนาะ 420 422 เนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เนาะ บ่าวภูมิก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นบ่าวภูมิจั่งสิมาให้ชุดสรุปเนาะ ชุดสี่คู่เนาะ ชุดสี่คู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวภูมิให้เบิ่งอีกสูตรหนึ่งเนาะ อันนี้สูตรนี้เนาะ เดี๋ยวบ่าวภูมิให้เบิ่งอีกสูตรหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับสูตรนั่นเนาะ ถ้าว่าสูตรนี้บ่แม่นสูตรคำนวณดอกพี่น้องเอ้ย เว้าแล้วก็บ่แม่นสูตรคำนวณเด้อพี่น้อง สูตรนี้นะ มันออกหยังพี่น้อง 284 แม่นบ่ นับแต้มกันไปเลย 4 5 6 นี่ บาดนี้ก็ 92 ใน 1 นี่ 92 ใน 1 แม่นบ่พี่น้อง เฮาก็ไล่ลงมาเลย 1 2 3 เนี่ย เนี่ยก็มาวินใส่กันนี่เนาะ 41 42 43 51 52 53 61 62 63 นี่เอาเนาะ สำหรับชุดนี้เนาะ เผื่อไผมักชุดนี้เนาะ เอาไปแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับชุดนี้เนาะ แต่บ่าวภูมิบ่เอาดอกเนาะ สูตรนี้นะ บ่าวภูมิเอาสูตรบ่าวภูมินี่แหละนี่เนาะ เด่น 4 เด่น 4 เนาะพี่น้องเนาะ นี่เด่น 4 กับ 2 เนาะ นี่บ่าวภูมิเอาสูตรบ่าวภูมินี่แหละเนาะ มันหลุดก็มันมาแต่ตัวเด่นเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายอยู่พี่น้องเอ้ย เด่น 4 แต่ว่าบ่าวภูมิจับคู่บ่เข้า เสียดายพี่น้อง เสียดาย หลุดไปแต้มเดียวพี่น้อง อ้าว สำหรับคลิปนี้บ่าวภูมิก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวจะมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว สบายดีพี่น้อง